อ่าสวัสดีมีคนมาถามแอปว่าอ่าแอดว่าเนี่ย เกม week ที่มันหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ย ตั้งแต่รอบแรกยันรอบสุดท้ายอ่ะมันมีแข่งคู่ไหนบ้าง ก็นับจากตารางนี้เลยนะ ก็คือมันมีรอบแบ่งกลุ่ม รอบ สิบหก ทีม แปด ทีม สี่ ทีม สอง ทีม แล้วจะดูว่าแต่ละคู่มันเตะที่ไหนอะไรยังไง ถ้า game week แรกอ่ะให้ดูจาก banner แอปได้เลยว่า game week หนึ่งเนี่ยมันมีเมื่อไหร่บ้างนี่เตะ สามสี่ วันเนี่ยเราใส่มาให้ละแต่ทีเนี้ยถ้าอยากจะไปดูคู่อื่นๆอ่ะให้เข้ามาดูในนี้ได้นะ ก็คือของ ยูฟ่า เลย Official มันจะบอกเลยว่า Match Day หนึ่งอ่ะมันก็คือ game week หนึ่งของเรา Match Day สองคือ game week สอง Match Day สามคือ game week สาม Round สิบหกคือ game week สี่ Quarter Final คือ game week ห้า Semi Final game week หก Final ก็คือ game week เจ็ด ถ้าอยากดูว่ามันเตะอะไรยังไงก็แค่เข้ามาคลิกดูอย่างเงี้ย แล้วก็กดดูได้เลย เห็นไหมว่ามันก็มีหลายคู่ไอ game week หนึ่งอ่ะมันมีตั้ง สิบสอง คู่ใช่ไหมเพราะมี ยี่สิบสี่ ทีมเนี่ย game week สองมันเริ่มเตะยังไง มันก็มีคำถามแอดอีกว่าไอ้ไอ้คู่ของ game week หนึ่งคู่สุดท้ายอ่ะมันจบตีสองตีสี่ใช่ไหมแต่คู่แรกของ game week สองอ่ะมันเตะสองทุ่มแปลว่าเรามีเวลาจัดทีมกันแบบ ห้าหก ชั่วโมงเองนะ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยโอเค แล้วก็เนี่ยครับ ก็คือเข้ามาในทีมของฉัน แล้วก็จัดได้เลยว่าจะจัดเป็นพรีเมียร์ที่ทีมเมียนทีม ฟรีทีม ทัวร์นาเมนต์ พรีเมียม ฟรีทีม อย่างเงี้ย ก็มาจัดให้ถูกแล้วกันนะก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณครับ